สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวตลาดเกรียงไกรมหามิตรนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริม เป็นตลาดชุมชนนะครับ สวยงามทันสมัย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ ตรงนู้นมีไหดองผลไม้ ที่นี่เป็นโรงงานดองผลไม้นะครับ โรงงานเกรียงไกร ตรงที่เห็นตรงนู้นเป็นที่เก็บไหนะครับ สมัยก่อน ตอนนี้เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาทำเป็นตลาด เดี๋ยวเข้าไปดู ส่วนตรงนี้เกรียงไกรเอาท์เลทเป็นที่ขายของฝาก เข้าไปดูกันครับ โรงงานเกรียงไกรผลไม้ พศสองห้าสองสี่ เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ เกรียงไกรผลไม้ กระเทียมโทน กระเทียมดองนะครับ บวยหวานมีให้ชิมด้วยนะครับ ของเยอะมากครับข้างใน ก็ถ้าเพื่อนได้มาก็มาซื้อเป็นของฝากได้นะครับ อันนี้อะไรหมูกระจกก็มีครับ ข้าวบี น้ำน้ำพริกแกงแม่อัมพร เยอะแยะเลย มาที่นี่ก็ได้ครบนะครับของ ยะด้วยใจตั้งแต่ปีพศสองห้าสองสี่ ตรงนี้ก็มีกาแฟอมก๋อยครับ ร้อยแปดสิบ น้ำกระเทียมดองปรุงรส ตรงนี้สินค้าขายดี สินค้าใหม่ ตรงนี้ก็มีนี่จักรยาน สลามหม่องโอสถ ร้านอยู่ที่ถนนท่าแพนะครับ แล้วก็ เอาของมาไว้ที่นี่ด้วย สินค้าเกษตรกรแปรรูป ครับ หมวกสาน เดี๋ยว เข้าไปดูในตลาดนะครับ ใหญ่โตมากครับ ที่นี่แต่เดิมเป็นโกดังนะครับเก็บไห ที่เอาไว้ดองผลไม้นะครับดองกระเทียมบ๊วยอะไรพวกนี้ครับ ที่บริษัทเขาทำ ที่โรงงานเขาทำ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงมาทำเป็นตลาด ตลาดชุมชนดูดี สะอาด นะครับเขาเอาไหมาตกแต่ง วันนี้มาคนไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผมมา บ่ายสามละ วันธรรมดา ถ้าเป็นช่วงวันหยุดคนน่าจะเยอะกว่านี้ ตรงนี้ก็เป็นร้าน สไตล์ญี่ปุ่นเลยครับ เข้าไปดูกัน โกเมกุระ ขึ้นไปดูข้างบน โอ้โห เขาเอา หลองข้าวอะครับที่เก็บข้าวเปลือกเอามาทำเป็น แบบนี้เลย แบบญี่ปุ่นเลย สวยงาม มีสวนด้วยนะครับ ห้ามเหยียบ ครับประมาณนี้ข้างบน ก็เนี่ยครับมีกาแฟ ที่ที่นี่อะไรขายดีครับเนี่ย
จะมีเป็นมัทฉะลาเต้ มัทฉะโยสุ แล้วก็เคียมัทฉะค่ะ เป็นหวานปกติไหมคะ
ครับปกติครับ มัทฉะลาเต้ครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ครับ ภาวนา อืม เป็นชื่อแบรนด์ภาวนาอย่างนี้เหรอครับ
เป็นเป็นชื่อร้านภาวนาค่ะชื่อแบรนด์ก็เป็นแบรนด์ภาวนาค่ะ
ชื่อร้านภาวนา แล้วก็เป็นงานเพ้นท์เพราะฉะนั้นที่นี่จะไม่ไม่แต่ละตัวจะมีแค่ชิ้นเดียวเนาะ
เนี่ย ค่ะ ค่ะแต่ละตัวจะมีชิ้นเดียวเป็นผ้าที่เพ้นท์โดยศิลปินแล้วก็เอามาตัดออกแบบ
อืม อืม ครับ
จะเป็นผ้าฝ้ายลินินผ้าหม้อห้อมผ้าส่วนมากจะย้อมสีธรรมชาติ
อืม ครับ ใช้สีธรรมชาติ
แล้วก็มีผ้าพวกผ้าใยกัญชง
มีผ้าใยกัญชง
ค่ะไอเนี้ยที่มัน ราคาสูงหน่อยก็จะเป็นพวกอันเนี้ยมันจะเป็นของเก่าอะค่ะ
อ๋อ ไอหอยเนี่ยเหรอครับ หมายถึงผ้าผ้าด้วย
ค่ะพวกของพวกผ้าด้วย
ผ้าก็ผ้าเก่า
ค่ะผ้าผ้าเก่าแบบโบราณเลยแล้วก็นำมาประยุกต์ใส่กับผ้า
ครับ ก็ปรับเป็นสมัยใหม่
ทอมือผ้าใหม่ก็ตัดค่ะตัดเป็นสมัยผ้ากัญชงนี้
ครับ สากเลยเนาะ
เหมือนเวลาเราจับอะค่ะมันจะสักๆแต่ว่าเวลาที่เราเอาไปใส่อะค่ะ เหมือนถ้าอากาศมันร้อนนะคะมันจะไม่ร้อนมาก ส่วนมุมนี้จะเป็นผ้าเก่าทั้งหมดเลยค่ะ เป็นผ้าหายาก
ครับ ผ้าม้งหรือเปล่าครับ
ค่ะพวกผ้ามุ้งผ้าของที่เออเหมือนเจ้านายแกไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยแกไปเจอผ้าเก่าหรือว่าเจอคนเก่าเขาที่เขาขายผ้าเนี้ยก็ถามถามมามันก็ได้มาสะสมมาเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ ก็เอามาตัดเย็บใหม่
ค่ะก็มาตัดตัดเย็บใหม่ประยุกต์ขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ย เพราะว่าผ้าเก่ายิ่งนานไปมันจะยิ่งมูลค่ามันยิ่งเพิ่มเนาะพี่นะ
ครับคนคนที่ชอบผ้าจะรู้นะครับเรื่องเรื่องราคา
ค่ะคนที่ชอบผ้าจะรู้
นะ
เพราะว่า
สีของผ้า
เขาปักเขาทอค่ะ มันยากกว่าจะได้มาทีละชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าเก่าก็มาเย็บผสมกับผ้าไหม
อันอันนี้ผ้าเก่าใช่ไหม
ค่ะอันนี้เป็นผ้าเก่าเลยส่วนหัวเนี่ยค่ะ
เป็นแบบเออเป็นแบบที่ชาวม้งเขาชอบใส่กันทรงนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
เนาะ เดี๋ยวขอดูราคา อันนี้ก็สองพันห้าร้อยบาท
อ่า
สวย
มีที่นี่เป็นร้านใหญ่ที่เดียวค่ะ
ที่นี่เป็นร้านใหญ่ ศูนย์รวมสินค้าจะ
ศูนย์รวม
เยอะ
ค่ะ นั่นก็จะเป็นห้องทำงานของแม่นกอะค่ะ แกจะตัดออกแบบแล้วก็ตัดตรงนั้นข้างใน
แต่ทำงานที่นี่ด้วย
ทำงานที่นี่ด้วยทำงานที่บ้านด้วยค่ะ
ห้องทำงาน
เนี่ยค่ะ
บางทีเราเห็นใครเขาแขวนนึกว่าไม่ไม่
ค่ะ ใช
นึกว่าธรรม่ดานึกว่าไม่แพงแต่จริงๆแล้ว
เหมือนธรรมดา
ไม่ธรรมดาเลยครับ
เนี่ยค่ะ ลายมันก็จะต่างกัน
สวยงาม
เป็นการประยุกต์อะค่ะเพราะแม่นกแกชอบผ้าอยู่แล้วชอบผ้าเก่า ร้านนี้ร้านภาวนาค่ะเสื้อผ้าภาวนาแบรนด์ภาวนา เป็นงาน handmade ทั้งหมดค่ะรับรองว่ามีตัวเดียวในโลกไม่มีที่ไหนได้อีก <laughs> ไม่ซ้ำใคร
รับรับรองไม่ซ้ำใคร ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยว ภูเขาไหแกลเลอรี่นะขึ้นไปดูข้างบนกัน ชั้นสาม สนใจภาพวาดก็เบอร์นี้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูภาพวาดกัน ตรงนี้เขามีเขียนป้าย บอกไว้ความเป็นไปเป็นมาภูเขาไหแกลเลอรี่นะครับ เห็นหรือเปล่า ที่นี่สร้างขึ้นนะครับเพื่อชุมชน ก็นะครับประมาณนี้ งานศิลปะ ภาพสีน้ำมัน ก็ศิลปินนะครับคุณสุขุม เรืองเดช ขนาดภาพเทคนิคแล้วก็ราคา ติดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็บรรยากาศมุมสูง ครับก็มินิม่วน เข้าไปดูข้างใน โอ้เข้ามานี่หอมกินขนมเลยครับ ที่นี่ก็ขายนะครับขนม ขนมไทย ก็เป็นขนมไทยนะครับเยอะแยะเลยซื้อกินเองก็ได้ซื้อไปฝากก็ได้นะครับ ผลไม้อบแห้ง ครับอันนี้อะไรครับนี่
ค่ะ น้ำแข็งใสมินิมิตค่ะ ห้าสิบเก้า บาทเลือกได้ห้าอย่างนะคะ ทานได้หนึ่งถึงสองคนค่ะ
ครับ ก็อันนี้กินได้หนึ่งหรือสองคนนะครับห้าสิบเก้าบาทแล้วก็อันนี้ชุดใหญ่
ค่ะ อันนี้เป็นชุดใหญ่ทานได้หกถึงสิบคนเลยค่ะ
สิบคนแล้วก็มีพวกนี้ด้วยใช่ไหมน้ำ
ใช่ค่ะ นี่เป็นน้ำสมุนไพร นี่เป็นท็อปปิ้งน้ำแข็งใสค่ะ
น้ำ มีอะไรบ้างโอ้ทำน่ากินเลยนะครับ
ค่ะ มีทับทิมกรอบลูกชีสวุ้นมะพร้าว ขนมปังก็มีนะคะ
ใส่ถ้วยมาแบบนี้ น้องเขาเอาน้ำลำไยมาให้ครับลำไยทำเองเดี๋ยวมาชิมกัน
เป็นเมนูทางร้านทำเองนะคะ
ครับมาดูนี่น้ำลำไยโห ใส่มาเต็มเลยเดี๋ยวกินกันครับ
อร่อยนะคะ
ขอบคุณครับ ก็ถ้าได้มาที่ตลาดนี้นะครับอย่าลืมแวะเข้ามากินขนมข้างในด้วยนะครับ อร่อยสดชื่นนะครับของหวาน ใช้ได้เลย แผ่นเสียง เอลวิส หนังสือ ของกินอิ่มนะครับครัวคุณแม่ มีเมนูหลายอย่างนะครับสวัสดีครับ ก็มีเมนูหลากหลายนะครับ สั่งได้ข้าวซอยข้าวซอยเนื้อ ขนมจีนครับ ครับ ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนะครับ ก็มาดูนี่ครับของกินนะครับข้าวเงี้ยวก็มีครับ อันนี้ของกินแซ่บสวัสดีครับครับ อันนี้ก็ดูเมนูกันครับ ส้มตำเมนูหลากหลาย อันนี้ของกินเล่น เยอะแยะเลยครับ ดูเมนูก่อน เดี๋ยวมาสั่งอันนี้กินกันนะครับนี่น่าสนใจผัดไทยไก่ย่างครับเพื่อนๆวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ที่ที่นี่นะครับ ตลาดเกรียงไกรมหามิตรอำเภอแม่ริม ถ้าเพื่อนๆว่างก็เชิญนะครับ จากเชียงใหม่มาไม่ไกล หรือว่าถ้าไปเที่ยวม่อนแจ่มขากลับก็แวะได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าหลงเชียงใหม่ สวัสดีครับ